ค่ะวันนี้นะคะฝนจะพามาดูตัวอย่างงานเกาหลีค่ะ อันนี้นะคะห้าสิบโลค่ะลูกค้า เปิดออกมาก็ต้องมีไปซักเองนะคะ บางตัวก็คือมีขาดด้วย แต่บางตัวสามารถขายได้เลยนะ จะอัดแน่นแบบนี้เลยค่ะ ดูตัวอย่างใหม่ นี่นะคะ บางกระสอบก็คือใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกว่าได้เปื้อนมากเปื้อนน้อยไปนะลูกค้า มีซักซ่อมทำความสะอาดเองนะ ตัวนี้งานเกาหลีห้าสิบโลค่ะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็เดี๋ยวมาดูงานไต้หวันกันค่ะ นี่ค่ะ ไต้หวันนะคะ ลูกค้า เป็นกระสอบใสค่ะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ห้าสิบกิโลเหมือนกันนะ เปิดออกมานะคะ อันนี้รุนๆนะ บางลูกคือต้องทำความสะอาดเยอะแล้วก็เย็บเยอะนะ มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีสีสันสดใสนะคะ มีบางตัวมีป้ายด้วย โอเค มาดูกระสอบนี้กันค่ะ กระสอบนี้นะคะ เป็นงาน ที วาย เกรด A นะลูกค้า รุ่นนี้ค่ะ ที วาย เกรด A ค่ะ ร้อยตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต้นทุนนะคะ เกรด A ตกอยู่ที่ สิบห้า บาทนะ รุ่นนี้ จะออกป้าย จะออกป้ายเกือบทุกตัวเลย แต่บางตัวก็ไม่มีป้ายนะลูกค้า แต่ที่จับเนี่ยคือ <laughs> เห็นไหมมีป้ายทุกตัวเลยนะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เรียกงาน ที วาย นะคะ หกถึงเจ็ด นิ้วนะคะ ร้อยตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือลูกค้าอยากจะเหมาเป็นกระสอบแบบนี้นะคะ หนึ่งพัน ตัวค่ะ ราคาต้นทุนอยู่ที่ สิบสอง บาทนะคะ จะลดลงอีก แล้วก็มาดูงานตาโตค่ะ ตาโตค่ะ ตอนนี้นะ งาน ที วาย หกถึงเจ็ด นิ้ว ร้อยตัว สองพัน บาทนะคะ เป็นงานเกรด A ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าจัด ห้าร้อย ตัวค่ะ ราคาส่งอยู่ที่ สิบสอง บาทค่ะ อันนี้เป็นงานตาโตนะคะ โอเคค่ะ ให้ดูตัวอย่างแค่นี้ก่อน